สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้มาคุยเรื่องรวยมีเงินนะครับ คนมีเงินเยอะแยะมากมาย แล้วก็คนไทยที่อยู่ประเทศไทยครับ ที่แต่งงานกับสามีแล้วสามีมีทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศเยอะมากนะครับ ก็ดีใจด้วยเนาะสำหรับคนไทยที่แต่งงานกับสามีที่มีเงินนะครับ มีบริษัทส่วนตัวมีรถหรูหราหมาเห่ามีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีนะครับผม เนาะแล้วก็ สำหรับ เอฟ ซี คิดว่าเฮ้ยสามีฉันรวยนะ ฉันขับรถอย่างดีนะ ฉันมีเงินที่จะซื้อนู่นซื้อนี่กินได้นะ เสื้อผ้าแต่งตัวอย่างดีนะ มีแหวนมีนู่นมีนี่ เสื้อผ้าแบรนด์เนมต่างๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ไปนะครับผม มันมีทั้งบวกและลบ อันนี้ผมฝากเตือน เอฟ ซี นะครับ ที่มีความฝันว่าสามีฉันรวยแล้ว ฉันดีที่สุดแล้ว แล้วก็